เฮ้ยสวัสดีทุกคนเราก้าวเกมเมอร์ไง ทุกคนคงรู้จักกันแล้วนะ วันนี้เรามาอยู่กันในบริษัทของเราเองนะ บริษัทก้าวเกมเมอร์คอร์ปอเรชั่นนะไม่มีอะไรมากมาย วันนี้เราจะมาเล่น GTA ONLINE นะ ใครอยากดูก็กดดู ถ้าใครไม่อยากดูก็กดปิดนะ โอเค เข้าใจตรงกันนะที่นี่ก็คือบริษัทของเรานั่นเอง บริษัทเราไม่มีตังค์อะไรมากมายนะ คือเจ้าของบริษัทแม่งจนชิบหายตอนนี้ต้องไปหาตังค์ใช้ ภารกิจไหนที่จะหาตังค์ได้เยอะๆบ้างลองไปดูกันผมคงเข้าใจนะ คนไม่มีตังค์อ่ะอย่าบอกว่ากงว่ากากกันกากจริงๆ อ่อนด้วยไม่ธรรมดาเลยทีเดียวคนเราไม่เก่งก็ต้องไม่เก่งดูซิว่าตังค์เรามีเท่าไหร่อยู่เท่านี้เดี๋ยวไม่รู้ทำอะไรของดีกว่าไปก่อนเลยตูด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 อ่า confirm เราต้องไปแบบ ซี อี โอ ซี อี โอ ต้องทำอะไรแปลกๆหน่อยออกไปเลยออกบนดาดฟ้า เย่ออกมาดาดฟ้าแล้วเช็คของกันซิว่าบอกให้เราไปที่จุดสีแดงเก็บของ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโถเอ้ยเอาละต้องไปอย่างบอสบอสแล้วทำยังไงโดดลงไปสิรออะไรวิว ตุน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 โอ้ย โอ้ยตายตายตายเย้มาเอาของแล้วเอาเก็บครับ Let's go let's go ไปเฮ้ย รถวัดวัดเฮ้ยไม่ได้เราพวกเองทำเอาของมาแล้วตาข้าไม่ได้หรอกรู้ซะบ้างว่าใครขับเราขับไม่มีพลาด เออ เออเออ ไงแต่คนขับระดับเทพ รถอืดเลยทีเดียวไม่ตามมาแล้วเย้ไม่ตามมาแล้วเรามันจนเราต้องทนต่อไปใครจะรวยเท่าไรก็ปล่อยให้รวยเสียให้เข็ด เฮ้ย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 ไม่ตามมาอีกแล้วไม่ตามหรอกเฮ้ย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 ชนเออมันตามมาแล้วมันตามมาแล้วตามมาเดียวตามมาเดียวอย่าตามอีกไม่ไกลเท่าไหร่หรอกนะ ตำรวจก็มาตำรวจก็มาอะไรเนี่ย ตำรวจทำไมเยอะแยะวะเนี่ยโอ้ no <laughs> การสี่แยกเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราก็ไปอย่างรวดเร็วว่องไวฉลู ฉลวย ปิ้วๆไปเลยเอ้ยเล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 ยถึงแล้ว เย้ เดลิเวอรี่แล้วส่งของเรียบร้อยมาถึงที่บริษัทเราแล้วแหมเฮาที่เก็บของที่เก็บของระดับนี้ซึ่งเป็นที่เก็บของราคาถูกที่สุดเพราะว่าเราเป็น ซี อี โอ ที่ไม่ค่อยมีตังค์นะ <laughs> เราก็เลยเป็นอย่างนี้ก็เลยน้อยไม่ทำยังไงได้อะตังค์เอาไปซื้อบริษัทหมดเกลี้ยงเลยไหนต่อดีนะโอ้นี่มีรถด้วยอะเก็บรถก่อนดีกว่าแล้วทำไมมาชนอยู่ตรงเนี้ยเอ้ยมาขับรถอย่างเงี้ยรถไม่ดีเลยนะอย่างนี้ต้องสั่งสอนซะหน่อยเรียนรู้ซะบ้างนี่ การอยู่ถนนนะฮะมันต้องขับรถดีๆ ไม่ใช่ มาขับรถชนรถชาวบ้านเขาถีบมากมันเลยนะ ฮะ นี่ไปเลยปั๊บ เราจอดไฟแดงเราต้องจอดเราต้องจอดรอไฟแดงก่อน เอาอะไรกันเนี่ยเอ้ยจอดรอไฟแดงนะเนี่ยลงมาเดี๋ยวนี้เลยลงมาเดี๋ยวนี้เลย จอดรอไฟแดงไม่รู้เรื่องไงวะฮึ ไม่เห็นเรื่องไงว่าไฟแดงอ่ะเห็นไหมนะว่าไฟแดงอยู่นั่นน่ะไม่ไฟเขียวเลยรอไฟเขียวก่อน เอา <laughs> ไปก็ได้วะไฟเขียวอ่ะ ทำไมขับรถได้คนตีนอย่างนี้เนี่ยฮะ ลงจากรถดิเฮ้ยลงจากรถดิลงจากรถเดี๋ยวนี้เลยนะอยากตายใช่ไหมไม่อยากตายมันก็ลงจากรถซะออกมา นี่ไงล่ะเฮลมาเลย มีบังอาจขับรถเบียดข้าพเจ้า เฮ้ ไปเลย วัน ต่อ เย้ ชีวิตใน GTA ONLINE นะครับไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างจริงอ๋อตำรวจเออไม่ควรเอาไปใช้กับชีวิตจริงนะครับบางอย่างสามารถเอาไปใช้กับชีวิตจริงได้นะครับแต่บางอย่างไม่สามารถเอามาใช้กับชีวิตจริงได้เช่นการขับรถชนชาวบ้านเขานะครับมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีต่อชีวิตนะครับผมคุณอาจจะติดคุกติดตารางก็ได้ทีเดียวหรือยิงตำรวจอะไรอย่างนี้นะครับทำผิดกฎหมายอย่างนี้มันก็ไม่ดีต่อชีวิตนะครับเพราะว่าชีวิตคุณอาจจะตกต่ำลงนะครับจากการที่ไปยิงหรือจะไปฆ่าคนตายนั่นเองหรือจะไปปล้นไปแกล้งไปฆ่าไปแกล้งคนอื่นเขานะครับที่ได้จากเกมก็บางอย่างก็ดีนะครับก็อย่าลืมเก็บเกี่ยวเอามาใช้ประโยชน์นะครับแต่ถ้าอันไหนที่มันไม่ดีก็ไม่ต้องเก็บเกี่ยวมันมาใช้นะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งไม่ดี จะพูดแค่นี้แหละการเล่น GTA การเล่นเกมอื่นก็เหมือนกันนะครับควรเล่นก็เป็นพวกเกม Simulation นะครับซึ่งเป็นการจำลองชีวิตจริงหรือไม่ก็เป็นจำลองต่างๆนานาเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของเรานะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ควรจะเก็บเกี่ยวเอามาใช้เป็นความรู้นะครับเอาละครับผมก็ต้องขอหนีตำรวจก่อนนะครับซึ่งตอนนี้หนีตำรวจไม่ได้ทันทีนะครับเพราะว่าเจอตำรวจอย่างเดียวเลยแล้วมันก็จะโอ้โหมันก็ตามอะไรนักหนาเนี่ยฮะนี่เป็นไงเจอเออเออล่วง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 ครับตำรวจก็ไล่ตามไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเราทำผิดกฎหมายนั่นเอง เป็นการกระทืบคนตายนะครับ แล้วก็ขับรถชนตำเกมมันสามารถหนีตำรวจได้นะครับแต่ชีวิตจริงคุณอาจจะโดนตำรวจบี้จนมันจะเสียชีวิตเลยก็ได้นะครับการขับรถก็อีกอย่างหนึ่งการขับรถเป็นสิ่งที่อันตรายนะครับควรขับรถได้ด้วยด้วยความไม่ประมาทนะครับเพื่อความปลอดภัยต่อชีวิตตนเองนะครับใครขับรถคิดว่าเก่งแล้วนะครับเก่งกว่าคุณก็เขาก็ตายมาแล้วนะครับไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าแล้วนะครับโอเคเอาไว้โอกาสหน้าจะมาเล่น GTA ONLINE ให้ดูกันอีกรอบละกันนี้ก็ต้องขอจบการเล่นแต่เพียงเท่านี้ใครชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์นะถ้าไม่ไลค์ไม่แชร์ก็ไม่ต้องดูกันเลยทีเดียวนะครับ GTA ONLINE ผมอาจจะพูดมากเป็นสักนิดนึงแต่ถ้าพวกคุณฟังพวกคุณก็จะรู้ถ้าคุณคิดเป็นคุณก็จะรู้แต่ถ้าคนคิดไม่เป็นก็ว่าไอ้นี่มันคงบ้าแน่ๆเลยมาพูดบ่นหาอะไรของมึงอยู่เนี้ยเห็นไหมก็ไม่มีอะไรมากมายแล้วตอนนี้นะครับจะอะไรนิดๆหน่อยๆวิ่งรถไปเรื่อยๆไปเปื่อยๆ ครับ เอาละวันนี้เราต้องมาลากันแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันแม่วันที่ สิบสอง สิงหานะครับ ก็ขอบคุณอีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะครับ KaoGamer Studio นั่นเองก็คือตัวเองนั่นแหละ เออไม่มีใครสนับสนุนนะครับ โอเค ไปละ See you again next time. Bye bye. Woo! Woo!